กลับมาอีก 30 เมตรครับ ถึงจุด C ครับ ระยะจาก B ถึง C เนี่ยเท่ากับ 30 เมตร อันนี้ต้องเรียนต้องเข้าใจนะ จริงๆแล้วย้อนกลับเนี่ยมันต้องทับเส้นทางเดิม แต่ถ้าเกิดทับทางเดิมเนี่ยนักเรียนจะมองลำบาก โอเคไหมนะผมก็เลยเขียนแยกมาหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเดินทางถึงจุด B ขยับมาหน่อยหนึ่งแล้วเคลื่อนกลับไม่ใช่นะ มันทับทางเดิมไปนี่แหละ แต่ผมไม่เขียนเดี๋ยวมันจะสับสนซะนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ก็เดินทาง หยุดพัก 10 นาทีที่จุด C แล้วก็เดินทางต่อจากจุด C นะครับ ไปทางทิศตะวันออกอีก 300 เมตร นับจาก C เลยนะ นับจาก C ไปเลยครับ อีก 300 เมตรครับ ก็เดินทางทิศตะวันออกก็คือไปทางเดิมอีก 300 เมตร ก็ถึงจุด D dog นะ ระยะจากC ถึง D dog เนี่ยคือ 300 เมตร เอาละแล้วก็ ไม่พูดอะไรต่อแล้วคือจบแล้ว คำถามของโจทย์ถามว่าข้อที่ 1 ครับ ระยะทางในการเดินทางเนี่ยเท่าไหร่ ระยะในที่ว่าตรงนี้คือระยะจาก A ถึง D dog ระยะจาก A ถึง D dog เนี่ยเท่าไหร่ครับ นะจาก A ถึง D dog เท่าไหร่อุ้ยง่ายๆครับสบายๆระยะทางคือความยาวของเส้นทางทั้งหมดเลยใช่ไหมครับนะก็จาก A ถึง B บวกด้วย B ถึง C แล้วบวกด้วย C ถึง D dog จับรวมกันทั้งหมดเลยครับ A ถึง B ก็นับ B ถึง C ก็นับ C ถึง D dog ก็นับรวมหมดเลยนะครับนะระยะทางนับรวมหมดเลยนะครับ เท่าไหร่ล่ะกี่เมตร AB 100 เมตรครับ BC 30 เมตรครับ CD dog เท่าไหร่ 300 เมตรครับ ทันไหม300 เมตรนะ ออกมาเท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้ก็กลายเป็น 430 เมตรครับ นะระยะทางคือ 430 เมตร ทิศไหนครับ ซ้ายหรือขวา ขวามือใช่ไหมครับนะมันเงกเนี่ยระยะทางเป็นสเกล่ามีทิศที่ไหนเล่า ไม่มีทิศ โอเคไหม ระยะทางไม่มีทิศนะครับนะอย่าให้ใครหลอกได้นะบางทีข้อสอบมันเล่นอย่างเงี้ยมันเล่นที่คำพูด นะพอเล่นคำพูดปุ๊บหลายคนหลงทางไม่ได้นะต้องแม่นนะครับปริมาณทางฟิสิกส์นะโอเคครับต่อครับคำถามข้อที่2ถามต่อมาคือเอ๊ะแล้วการกระจัดล่ะครับ จาก A ถึง D dog เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับการกระจัดจาก A ถึง D dog ง่ายๆเลยมันคือเวกเตอร์ที่พุ่งจากจุดเริ่มต้นวิเคราะห์ถึงจุดสิ้นสุดการวิเคราะห์เริ่มที่ A สิ้นสุดที่ D dog จริงๆแล้วมันกลับไปกลับมาบนเส้นตรงแนวเดิมโอเคไหมแต่ผมวาดให้มัน เห็นชัดๆก็เลยมีการสลับฟันปลาหน่อยนึงนะครับไม่เป็นไรครับถ้าเกิดนั้นนี่คือแนว A นี่คือแนว D dog ระยะทางไอการกระจัดจาก A ถึง D dog คือเวกเตอร์ที่พุ่งจากจุด A ถึงจุด D dog ครับนี่เลยคือการกระจัด ฟืบไล่ออกมาอย่างนี้ครับนี่คือตัว S ครับการกระจัดจาก A ถึง D dog เท่าไหร่ล่ะครับอุ้ยสบายๆครับ มันคือขนาดของเส้นสีดำอะเท่าไหร่ล่ะเอาง่ายๆมันคือระยะจาก A ถึง B บวกด้วยระยะจาก B ถึง D dog อันนี้ยอมรับได้ไหม เอา A ถึง B แล้วบวกด้วย B ถึง D dog โอเคป่ะ ทันไหมถามหน่อย B ถึง A ถึง B เนี่ยผมรู้100 เมตรแน่ๆ B ถึง D dog ค่ะ270ทำไมล่ะนี่ครับไอเนี่ยไปแล้ว300ใช่ไหม300แต่นี่ไปแล้วเท่าไหร่ครับ30ระยะที่เหลือก็คือเอา300ลบ30ก็คือ270ใช่ไหมครับนะบวกกันก็กลายเป็น370เมตรครับ การกระจัดจาก A ถึง D dog 370 เมตรทิศไหนครับ ทิศตะวันออกนะครับนะมีทิศครับการกระจัดเป็นเวกเตอร์ต้องมีทิศนะครับนะส่วนระยะทางเป็นสเกลาร์ไม่มีทิศนะครับ ทันไหมเคลียร์นะ ผ่านนะผ่านนะ ผมลบนะครับนะ ลบได้ยัง ดูต่อเลยครับนะข้อต่อมาเลย ดูข้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับทีนี้ผมย้อนกลับมาในหน้าที่หนึ่งใหม่หน้าที่หนึ่งใหม่นะครับนะ การวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัว ระยะทางนะครับนะและ ตัวการกระจัด วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของ2ตัวนี้ครับระยะทางและการกระจัดมีความสัมพันธ์กันมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะครับหลักการง่ายๆครับผมนะมันมีความสัมพันธ์อยู่3ตัวนะครับ อันที่1เลยครับ ตัวระยะทางเนี่ยนะครับนะขึ้นอยู่กับขอโทษขึ้นอยู่กับเส้นทางที่ในการเคลื่อนที่ครับนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการกระจัดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่ในการเคลื่อนที่นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเท่านั้นความหมายคืออะไรครับความหมายคืออย่างนี้นักเรียน การเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างเช่นเดินทางจาก A ไป B มันมีเส้นทางที่จะเดินทางไปได้หลากหลายเส้นทางนะครับนะ อย่างเช่นเดินมาในเส้นทางที่1ก็ได้นี่คือเส้นทางที่1ครับ เส้นสี แดงตัวนี้นะครับนะเส้นทางที่2ก็ได้นะครับนะเส้นสีแดงตรงกลางนะครับนะแล้วก็เส้นทางที่3อย่างเงี้ยอ้อมหน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ว่าจะเดินทางมาในเส้นทางไหนมาได้หมดนะครับนะก็เริ่มจาก A สิ้นสุดที่ B boy เหมือนกันโอเคไหมนะครับแต่ถามหน่อยระยะทางในเส้นทางที่1เป็นไงครับ มันก็คือความยาวของเส้นสีแดงตรงนี้โอเคไหมเส้นทางที่2ก็คือระยะตรงนี้เส้นทางที่3คือตรงนี้ถามระยะตรงไหนเยอะสุด3เยอะสุดใช่ไหมครับนะแสดงว่าระยะทางในเส้นทางที่3เนี่ยมากที่สุดครับรองลงมาก็เป็นในเส้นทางที่1สั้นสุดก็คือในเส้นทางที่2โอเคไหมนั่นคือจุดแรกที่เราต้องรู้จักเคลียร์นะครับนะระยะทางเนี่ยขึ้นอยู่กับเส้นทางครับถึงแม้ว่าจะเริ่มที่ A สิ้นสุดที่ B เหมือนกันพอเปลี่ยนเส้นทางจาก1มา2หรือ2ไป3เนี่ยระยะทางก็จะเปลี่ยนไปไม่ได้เท่าเดิมโอเคไหมนะครับนะนี่ไงเขาถึงบอกว่าระยะทางขึ้นอยู่กับเส้นทางในการเดินทางแต่การกระจัดครับผม เวกเตอร์การกระจัดไม่ว่าจะเดินทางในเส้นทางที่1เส้นทางที่2หรือเส้นทางที่3ไม่สนใจเส้นทางนะครับเวกเตอร์ของการกระจัดคือเวกเตอร์ที่พุ่งจากจุดเริ่มต้นวิเคราะห์ถึงจุดสิ้นสุดการวิเคราะห์เสมอเพราะฉะนั้นเริ่มก็ที่ A สิ้นสุดก็ที่ B เหมือนกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นการกระจัดจาก A ถึง B ก็เป็นอย่างนี้ครับนี่คือเวกเตอร์การกระจัดครับ นี่คือเวกเตอร์การกระจัดทั้งหมดเพราะฉะนั้น3ตัวนี้เท่ากันหมดเลย จะเดินทางในเส้นทางไหนเท่ากันทั้งหมดเลยโอเคไหมครับนะเพราะการกระจัดไม่ได้ขึ้นอยู่กับเส้นทางในการเดินทางนะ ไอตัวที่ขึ้นอยู่กับเส้นทางในการเดินทางคือระยะทางเท่านั้นโอเคป่ะนะครับภาพจะอยู่ในหน้าที่2แล้วนะครับนะ อ้าวต่อมาครับจากเหตุการณ์ที่คุณเห็นเนี่ยนะครับนะ จากภาพที่คุณเห็นตรงนี้ภาพตรงนี้นะครับนะ เขาว่าไงครับในหมายเหตุข้อที่2นะครับนะหน้าที่2นะครับ หน้าที่2นะเขาบอกว่าเฮ้ยไอตัวระยะทางและการกระจัดเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเดินทางในเส้นทางไหนก็แล้วแต่ระยะทาง จะต้องไม่น้อยกว่าขนาดของการกระจัดจริงๆแล้วเนี่ยระยะทางและการกระจัดเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะมันอยู่กันคนละปริมาณ ไอตัวหนึ่งเป็นเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นระยะทางไอเป็นสเกลาร์มันเปรียบเทียบกันไม่ได้พอเปรียบเทียบกันไม่ได้ถามว่าเราเปรียบเทียบด้วยอะไรครับเอาขนาดคือตัวเลขและหน่วยมาเปรียบเทียบกันเท่านั้นไม่ได้เปรียบเทียบกันเต็มๆนะครับนะเอาเฉพาะขนาดมาเปรียบเทียบเท่านั้นผมบอกเลยครับทุกๆเส้นทางการเดินทางเนี่ยขนาดของระยะทางไม่ใส่เวกเตอร์คือระยะทางนะครับนะจะต้องมีขนาดมากกว่าขนาดของการกระจัดหรือเต็มที่ก็ได้แค่เท่ากันไม่มีทางที่การกระจัดจะมีขนาด